เข้าตรงๆแล้วงวดนี้ก็เต็มๆอีกเนี่ยงวดนี้
โอ้
ไปได้มาแล้ว เออบอนครั้งนี่แหละ
ทึก
มันได้แบบว่า
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม พระธุดงค์สายเหนือเพิ่น งวดที่ผ่านมานะครับเนาะเพิ่นก็เข้าหาหนึ่งเต็มๆครับ FC ครับผมนะครับเพิ่นบ่ได้ออกคลิปหลายคลิปเด้ครับเพิ่นออกคลิปเดียว2คลิปจ้างหลายก็ได้ นะครับ เข้าหาหนึ่งเลขกับบ่หลายตัวครับ FC ผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ พระธุดงค์สายเหนือนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม หลักฐานการยืนยันของพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม มีเลข3ตัวก็มี400มี420เท่านั้น นะครับก็เลข2ตัวมี1551 1441ครับ FC ครับผมเข้า2ตัว51ล่างเต็มๆครับ FC ครับผม FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม พระธุดงค์สายเหนือ เพิ่นสีมีแนวทางฝากตอนบ่ปล่อยต่องวดหรอบ่ครับ FC ครับผมไปฟังเพิ่นที่บอกสู่ฟังเลยครับเด้อ ครับการนมัสการปู
เจริญพร
ครับเป็นยังไงปูอยู่พุ่นหนาวบ่
เออลมวิดวิด
<laughs> อากาศก็คงสิบ่เย็นปานใดแหละเนาะ
บ่ยามมื้อเช้ามันเย็น
เออเย็น
ยามมื้อแลงบ่ดอก
ครับยามมื้อเช้าเย็นแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมากอากาศแห่งว่าได้เปิดพัดลมอยู่บ่
แต่ว่าบ่เปิดดอกหว่าแต่ว่ามัน
<laughs> บ่ทันได้เปิดพัดลมอยู่บ่ปู
ว่าท่านได้เปิดแต่ว่าหันยามมื้อเช้ามันเย็นอยู่
ครับ เออครับผม อากาศยังเย็นดีอยู่เนาะ เอา เลขปูเข่ากับ FC ครับผมพระธุดงค์สายเหนือเนาะครับเนาะ เข่าตรงๆกับ FC ครับผม51 14 15 51 41ครับ FC ครับผมเข่า2ตัวคือ51ด้วยครับด้วย FC ครับผม เคยได้ยินว่าข่าวว่าปูไปใส่มาปู
เออไปอันนั้น ไปสกุลนี่ล่ะหาเบิ่งบอนมันดีๆจังหน่อยจังซี่ล่ะ
โอ้ โอ้ไปหาตัวดีบ่ปู
<laughs> หาตัวดี
<laughs> หาตัวดีมาฝากมาต้อนมาติ
แม่น
ปีใหม่กับเขาตรงๆเนาะปูเนาะ
เข้าตรงๆแล้วงวดนี้ก็เต็มๆอีกเนี่ยงวดนี้
โอ้ ไปได้มาแล้วบ่ปู
ไปได้มาแล้ว
โอ้ไปได้อยู่หม่องไหนปูหม่องขังๆวะ
เออบนขังนี่แหละมาแต่
เทิงผู้พ่านพุ่นติ
ฮะ
เทิงผู้พ่านพุ่นบ่
บ่ลงมาแล้วไปเบิ่งสิ
โอ้ครับ
มาจุดอยู่ในวัดนี่
โอ
เพิ่น้ ไหลมาไหวนี่นะสถาประธานไงก็เลย เป็นนางเบิง
ครับ โอ้ อืม
นางเบิง มันได้แบบว่า722โอ้มันเบิ่นบ่เลข
อืม ได้สามตัวเลยบ่ปู
ได้สามตัวแต่ตัดสองตัวเด้อบ่มั่นใจเด้อ 3722
โอ้ 722
กับ17นั่นน่ะ
อืม
ได้สำนันว่าต่อไป722
อืม722กับ17เห็นว่า 1771 7227ตัวนั้นเนาะปูเนาะ
แม่น แม่น
ตัดสองตัวผู้ใดมัก22ก็เอาอันบ่ อืมอืม
แม่น ปล่อยว่านี่ ชั่วเลยเรื่องว่านี่มัน เบิ่นนะ
โอ้
เบิ่นแน่นอนนะ
เลขมัน เลขงวดนี้มันสิมาเบิ่นติปู
หาเบิ่น เออเรียกว่าเบิ่นจักสิเบิ่นหน้าเบิ่นท้ายเท่านั้นละ
อืม อืมครับผมอืม เห็นว่าเอาหาบไปก็ได้เนาะหาบไว้เบิ้ลไว้
หาไปเบิ่นไว้นั่นล่ะ
แต่ว่า
ดี
ตัวที่ ชั่วๆนี่ก็สองตัวบ่ปู
แม่น22
เอ้อ มัก22เลยบ่ปู
22กับ17ว่ะ
22กับ17 27นี่บ่มักติปู
7มันก็มานำกันเด้
เออ
722อ่ะ เออ
เออ
72เออ
722เอา22แม่นบ่กับ72
นั่นล่ะกับ17เด้อ17นะ
อืมครับผม โอ
ตั
้
วที่มันหนักน่ะคือ17กับ22เลย
โอ้
ต้น มันเด่นในตาน่ะว่าแม่นเลข17นะ
อืม ปล่อยต่องวดได้มันบ่ปู
ปล่อยตองหวดเลยรถ
อ๋อ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องกลัวก๊อปนะปูเนาะ
ต้อง บ่
อืม
มันก็ธรรมดาละเขาซื้อถือกะสาธุ
เอ
เขา
อครับผม
เออ
คันถือก็ดีใจนะเนาะปูเนาะ
คนแจกวานเนาะพวกขาของแจกวาน
ครับ
วานเด้อบ่แม่นว่า
อืม
ที่ ปุ๊บบ่แม่นมันเข้างวดอีหลีแต่ว่าเฮาจับบ่เจองางเถื่อ
ครับ ครับผม เลขที่มันมาทุกงวดแต่เขาจับบ่ใครถือมันซื่อๆ
แม่น
ครับ
วันนี้ว่า เพิ่นเด้อจังใดก็ได้
โอ้มันใจคักกว่านั้นบอกปู
มั่นใจเลยเพิ่น
ครับ เบิ่นคัก
เลขที่เป็น2หรือ11เลย
เออ
ว่าเบิ่นนะ
มันก็เป็นไปได้เด้อปู77นี่ก็ได้
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เออ
77มันก็งามเพราะว่าเลข เดินของอาตมาน่ะมันมี471
โอ้
เข้าใจเด้อ 471ตั้งแต่มันก็เอาอันเอา1น่ะมาใส่7นี่มันก็เป็น17แม่นบ่ล่ะ
ครับผม เดี๋ยว เออ
มันเคยเป็นได้น่ะนะ
471มาที่ปู
บ่มัน บ่แม่นเลข1เอามาใส่ตั้งนานนั้นเป็น17น่ะนะ
โอ้471หรือ417ก็เลขเดิน
เออ471
โอ้471
เออ มันเสียว1มาใส่7มันก็เป็น17ตัว
ครับมันยังมีอยู่แล้วรักมันว่าเถอะไป
เออมันมีอยู่แล้วรักมันพอดีมันมาเข้าความกันพอดี
ครับผม
วันนี้คันว่าเป็นตัวนี้มันก็722เลยแหละ
เออ
พี่เจ๋งหนึ่งมาเป็น722เลย
เลข3ตัวนี่มันเคยมาน้ำกันได้ปู471นี่
แม่น จังหวัดนี้บ่มาน้ำกันแต่จังหวัดนี้ไปตัวหนึ่งอยู่
โอ้ครับผม
บ่ไปน้ำกันวันนี้ คันไปก็คือ17น่ะนะ
โอ้
นี่เท่านั้นแหละ
ครับคันมันไปน้ำกันมาดิ
แม่น
คันมันไปน้ำกันน่ะ417นี่เด้ปูบัตรนี่
บ่ไปตัวนี้บ่ไป
แม่นบ่
4บ่มา 2นี่ติดแน่
โอ้ครับว่า27 22กับ17
มันสิหาบก็ได้272จังซี่ก็ได้
โอ้ครับผม
มันเป็นแน่นอนเลขเพราะว่า2วางหันมันออก21แล้วก็มาออก209
ครับ
วันนี้2ตัวนี้ ยังบ่หนีเด้อ
ครับผม
เข้าใจ2
อ๋อมันยังยั่งอยู่วะที
เออมันได้3งวดพุ่นแล้วมันค่อยสิจากไปนะ
เออ
เข้าใจเด้อ
ครับผม
มันได้3งวดแล้วมันก็จากไปเห็นบ่คือ6กันนะ
เออ
3งวด
ครับ
นี่มันมา21มา20แล้ว
ครับ
วันนี้มันก็สิมา272หรือว่า2 722เลย
โอ้ครับผมหมายว่า3ตัวนี้ละมันสิมา ทางใดทางหนึ่งวะที สิมาน้ำกัน
แต่ว่าเน้น3ตัว
ครับ
เน้น2ตัวเด้อหนักๆอ่ะ
โอ้เน้น2ตัวคือ17กับ22กับ27แม่นบ่ปัว
แม่นแม่นแม่นเท่านั้นนะ
ครับผม ปูเน้นมาปูปล่อยได้อครับเด้อ FC ครับผมต่องวดนะครับเนาะปล่อยต่องวดเด้อบ่ถาไผว่าซั่นว่าบ่ย่านผู้ใดก๊อปนะครับเนาะดังสยางเนาะปู
เลขแจกวาน แจกวาน
เลข ครับผมเลขว่านมาที่ปู
เลขแจกวาน
โอ้คือความหมายนี่ว่านไปเลยบ่ต้องบ่ได้นั่นแล้วถ้าไปสิได้บ่ได้เห็นบ่ปู
แม่น คือเขาถือกันทั้งอันคนตัวทางสกล
โอ้ครับ
คือขาใบเลยเด้
โอ้
หลักล้าน
ถือหลายบ่ปู
30 ล้าน
30 ล้านพุ่นน่ะ
แม่น
ตัว
เขาก็ซื้อแต่20
เออบัดมันออก02เขาซื้อแค่2ตัวเขายังได้6ตัวเนาะปูเนาะ
แม่น
มันคนที่มีดวงว่าซั่นมันก็เป็นจังซั่นนะคนที่มีดวง
แม่น
ปล่อยต่องวดครับ FC ครับผมสำหรับของปู่ธุดงค์สายเหนือครับ FC ผมโศกมันลำด้วยใส่ปีใหม่อีกเด้อครับเด้องวดรุ่งหันกับเขาหาหนึ่งเต็มๆงวดนี้ปูว่าสิมาละบ่มา722มันก็มา227แล้วว่าซั่นครับ FC ครับผมโศกมันลำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผมสวัสดีครับ
เจริญพร